ความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับ คือคนเราเนี่ยถึงแม้จะ กายอยู่กับที่ หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงพักงานไม่ทำงานอะไรเนี่ยสำคัญที่สุด อย่าหยุดฝัน นะครับเพราะความฝันนั้นมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่
ครับ
ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำในสิ่งดีๆมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิต ในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยจะคิดจะพูดจะทำอะไรทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เราก็จะไม่เสียใจจะไม่เวลาผ่านไปจะไม่มองย้อนหลังกลับมาด้วย
ครับ
ความรู้สึกเสียใจว่าตอนนั้น ฉันน่าจะทำอย่างนี้ทำไมฉันไม่ทำนะฮะคิดแล้วทำเลยครับ
ครับ
เขาบอกว่าคนเรา ชีวิตเนี่ยมันเหมือนเส้นกราฟนะครับมีขึ้นมีลงนะครับโลกก็เหมือนกัน ชีวิตก็ไม่ต่างกันนะครับมันมีชั่ว7ทีดี7หนมีสถานการณ์ซึ่งแย่ได้เมื่อมันลงถึงสุดท้ายของวงแล้วมันก็ต้องหมุนกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นผมยังมีความเชื่อมั่นว่า สิ่งดีๆนะครับจะยังรอเราอยู่ฟ้าจะเปิดหลังพายุฝนนะครับขอให้เรามีความตั้งใจนะครับมีความอดทนแล้วก็
ครับ
มีสติที่จะไม่ออกนอกเส้นทางไปซะก่อนนะครับคำว่าพอเพียงคำว่าพออยู่พอกินหรือพอดีเนี่ยคือ มาจากคำว่าถ้ารู้จักพอเมื่อไหร่แล้วมันจะดีนะครับแต่ถ้า
ครับ
ไม่รู้จักคำว่าพอเนี่ยไม่ดีแน่ๆ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันคือช่วงที่เราสามารถที่จะกลับมา ตั้งตัวให้นิ่งๆนะครับแล้วก็ มีอะไร แชร์กันไปแบ่งกันไปนะครับ
ครับ Thamdee Thamduay ช่วยกันทำ